มาพี่น้องสิผ้าอบไก่ว่ะนี่ไก่อบปิ๊บ นี่ได้ขวดมาแล้วขวดเติมน้ำเยอะเครื่องพี่น้องเครื่องขอนไปพุ่นนะนี่ ไก่ ไก่อะไรมาแล้วมัก มักแห้งโดนแห้งดีพี่น้อง เนี่ยไก่เฮ็ดมาแล้วนี่ มักไว้ แห้งโดนแห้งดี นี่ผมมักไปเสาครับอันตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแลง ได้การเลยนี่ เอาทำการเลยโอ้เห็นบ่เนาะพี่น้องตั้งกล้องไว้ เอาเบิ่ง ชึบ ทำการ นี่ประมาณนี้เลยครับ <coughs> มันหล่มเด้อ คันล่มนี่บ่ได้เรื่อง เอาไปตั้งไฟครับ มาเบิ่งกันเลย ตั้งเข้ากลางนี้เลยจึง จังไดก็อย่าให้ล่ม นี่แบบนี้เลยครับ นี่คือเตาถ่านเตาไฟ บ่สุกคันข้างไปเบียนี่บ่สุกพี่น้อง เออนี่ที่เด็ด ปีบหรือว่าหม้อหรือว่า ใส่วัสดุแบบ พิเศษพี่น้องนี่ งุ่มเข้าไปเลยทีเดียว นี่ ประมาณนี้เลยครับ อบเลย นี่พี่น้อง แค่นี้ครับง่ายๆ มามาติดตามครับ ผลสรุปออกมาจะเป็นยังไง <laughs> สิได้กินบ่ มาบาดนี้เปิด เปิดเบิ้งพี่น้อง ผ่านไป ประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้ว
ไม่สามชั่วโมงไหมอ่ะ
เด้อเด้อเด้อ ดำปืดบ่โอ้สวยงามอยู่ตัวล่ะ โอ้ ในการนี้ยังเนี่ย
ได้กินเลย
โอ้อีกจักอีกจักหน่อยอีกจักสิบนาที
โอ้เหยียบดีแมว แมว
โอ้ เอาเล็กขีบมาขีบเท่านี้หน่อยมันสีลม สุกแล้วพี่น้อง เอาเหลืองอลามงามแห้งบาด นี่ สูตรนี้
ไม่ไม่ไม่เอาเอาซอสมะเขือเทศ
ไปเฮ็ดได้เลยพี่น้องนี่ สุกแท้ เพราะว่าสองชั่วโมงผ่านไป งามแห้งเหลืองหอมเลย เอาไปกินกันแซ่บๆเลยวันนี้
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับพี่น้อง พอกันทั้งสองชาติอีกแล้วพี่น้องเมนูไก่ อบปี๊บอืมไก่อบปี๊บหรือไก่อบถัง ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่
เนี่ย
ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องสิบบาทพอ อันนี้อีหยังนี่โอ้มีมันกับเผือกพี่น้อง ผักก็มีหลายโหด มากินกินไก่เบิ่งมาเนี่ยมา สีกเลยมาเด้อน้องเปรมเด้อพอกินขาก่อนเด้อนี่ โอ้เปื่อยดีแห้งพี่น้องเอ้าหลุดเลย ละลาย เบิ่งพอใส่ถ้วยให้
อื
มันหลุดออกเลยเบิ่งจิตอ่ะความเปื่อยของมันพี่น้อง
ม
หลุดปุ๊ดออกเลย อืมสุดยอด หอมแห้ง
ลม
ไก่อบ
ป
ถังพี่น้อีงอบถังสแตนเลสนี่เบื้องหนังว่ากรอบๆเลย
ด เดี๋ยวมัน อันนั้นมันอ่ะ
มาดึกเลยบ่บ่หลายอย่าง
อ่าว่าไม่อยากกินน้ำ
หืม
อยากกินน้ำ
เดี๋ยวเอาให้
อ่ะ
ของมีอยู่
ถ้าไม่เอาหนังตรงตูดมันนะ
อืม
สกปรก ขี้มันล้วน
อืม ตอนนี้เด้อฮะ
มันคือขี้หรือเปล่า
อืม
อืม อ้า อ้า
อืม อืมเดี๋ยวลอง เนื้อรสพุดๆด้วย มันร้อนมันร้อน ระวังด้วยนะลูกนะร้อน
ก็น้ำมันแช่ อืมหนังกรอบ
คุณเป็นจะกินไก่อบปี๊บ อบถังพี่น้องอบถังสเตนเลส
ๆเอาปีบก็ได้เนี่ย
อืมอบปี๊บไปเลย
เอาจุ่มน้ำไม่ให้มันร้อนใช่ไหมพ่อ
อืม
พ่อมาพูดร้อนเหรอเพิ่งเอาออกจากเตาเมื่อกี้
อืม
ไม่ได้พักอะไรเลย
ออกไม่ไม่ไม่ ออกแกกต่อใหม่ก็กินเลย
อืม
ยังได้รสชาติ อืม
โอเค
อืม อืม
เกือบติดคอ
โอ้โห อืม
อ้าว
ใช่ เดี๋ยวพ่อถือเกมมันจะ
อ่ะ
กินตัวนั้นก่อน
ขอขอนะโอ้โห โอ้โห
เอาแบบนี้เลยพี่น้อง
อะไรวะเนี่ย
แน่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 ทะเลาะกันเด้อ
ไปออกไปออกไป ออกไป
บ่ต้องโยนให้มันเด้อดู ทะเลาะกัน
เรื่องให้หมาดำ
อืม
อยู่ฝั่งนู้น ไอ้ไอ้สองตัวนี้ไม่ต้องให้ เนื้อขาวขาว ฮะเอาเบอร์
อืม
ฮะ เนื้อมัน
เอาบ่ เป่าให้แล้ว
ไม่เอาอยากได้หนัง
อืมไอตรวจตรวจ อืม แซ่บแห้งพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองครับ ให้ตัวละสองลูก พอดี อืมอ่ะเลยเด้อ พี่หน้าก็ เอาหน้าเอิกมัน เอาหน้าเอิกมันให้น้องปิ่น ต้องการ
ไม่เอา
เอาไหม
เอา เอาอีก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 
หนังท้องมัน
ฮะ
หนังท้อง อู้หนังกรอบๆพอดี สุดยอดเลย
อืมก็กรอบ
อืม
เนาะ
อืม
โอ้
ห่อนอยู่เด้อ
อืม
ห่อนอยู่เด้อ
อืม
ต้องสีออกครับมันยังสิ เศร้าห่อน
หนังแผ่นบักใหญ่
อืม
อ๋อ
ฮะ
อืม
ปีก อืม อู้ ปล่อยฮะ ละลายออกเลย นี่นะเขาว่าละลายในปาก
หนังมันของชอบเหรอ
เออ ห่อนแห้งพี่น้อง วิธีการทำก็ง่ายๆเฮ็ดแบบบ้านๆเลย ซื้อไก่มาตัวหนึ่ง สองโล จัดการเลย
เยี่ยม
อืม ประมาณชั่วโมง
พ่อขอนั่งอีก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 
ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนี่ก็ได้กินแล้วพี่น้อง สองชั่วโมงก็ได้
พ่อไม่ใช่หนังนี่
คัน คันฮอดสองชั่วโมงก็ หนังนี่สิกรอบเป็น ข้าวเกรียบเลยนะ <laughs> คันสองชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็ได้กินนะครับ
ใช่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 
เอาเสียว
เอาเอาแบบเขาเกียบดีกว่า
เอาชัวร์ๆก่อน ชั่วโมงครึ่ง
ถ้าถ้าถ้าไม่ เออไม่ได้กิน
อันสองชั่วโมงนี่
ไม่ทั้งตัว
ไปหาใหม่แล้วเริ่มสิกรอบแล้วบัด อันสองชั่วโมง
ถ้า ตรงตรงมันมีขนนะมันมันจะเออกรอบกรอบแบบพ่อ
ทานประมาณ
บอกเลย
สี่สิบบาทพี่น้อง
ฮะ
เตาหนึ่ง เตาเต็มเต็ม มันไม่ซื้อ ด้านข้างอะ
พ่อเออไก่ตัวนี้มันพ่อเออไก่ตัวนี้กี่บาทแล้วพ่อ
ประมาณสี่สิบ ให้ ร้อยกว่าบาท
แต่ก็แค่ร้อยกว่าบาท
อืม
เวอร์เกิน
ว่ามันเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง กำไรยากมันก็ยาก
จริงจริงจริง
การเฮ็ดเองบ่ยาก ไปซื้อกินก็ได้คือกันครับไก่อบโอ่ง บ่ได้แซ่บจั่งซี้ดอก
ใช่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 
อืมไม่อร่อยแบบ
พ่อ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 
หือ
เออเออเนื้อนี่มัน
อิหยังเลย อืม แซ่บแรง
อร่อย
อืมอร่อยมาก มันเป็นกระสอบไก่อบโอ่งอบปีบ อบกินร้อนๆเลยเพื่อน
ก็เคยที่ใต้ หนังมันอ่ะ
เย็นมากบ่ครับ เอาร้อนๆเลย มักไว้โดนๆนะครับ
นี่เหรอ
สมุนไพรมักงั้นก็ใส่ไป ใส่ได้เบิดพี่น้องสมุนไพร ใส่ไปหอม
พ่อไฟทิ้งน้ำมันเคี้ยวไม่ได้
ใส่หลายแซ่บหลาย อย่าลืมใส่ผงชูรสยำมัก พยายามมันจิ้มลง
เป๊ะ โดนตรงแมวพอดี
จิ้มลงไปแมวก็หมากัดกันได้ปะ แมวก็หมาเดี๋ยวก็กัดกัน
เออเอาหนังมาตอนไหน
อุ้ยเนื้อนะเอิกมัน
อืมอ่ะติฟัน ค่อยค่อยค่อย ทำไมมันเริ่มเงียบขึ้นเรื่อยๆพ่อ
อืม
แมวสะดุ้งเลย โดนเพียงชิงทุน เนี่ยปีกมัน
อืม
ก็แกะกระดูกออกมันหมดแล้ว วิธีทำอยู่ต้นคลิปเลย
อืม ที่ทำอยู่ต้นคลิปพี่น้อง ที่น้องเปรมบอก เฮ็ดง่ายๆ
ถ้าตัวมันขาวอยู่แสดงว่าไม่สุก อันนี้อบมาสองสามปีแล้วโคตรอร่อยจริงไหมพ่อ สูตรเหมือนเดิม
โอ้ยเดี๋ยวสูตรไปที่เก่าพี่น้องไก่อบปี๊บ แซ่บๆกับน้องเปรมมื้อนี้ มักกับกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปนี้กินไก่อบปี๊บหรือว่าไก่อบถังสแตนเลสก็แซ่บๆขอบคุณขอบคุณพี่น้องเทื่อ
ก็อร่อยอ่ะ
ก็มาติดตามรับชมนะครับเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่คือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
อืม